สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดจังไหนในหกโมงแล้วครับพี่น้องสิบแปดนาฬิกาแล้วครับหกโมงแลงครับพี่น้อง พบกันวันนี้วันอ่าศุกร์ที่สิบห้าเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จมอย่างน้อยอยู่ผู้เดียวนี่เนาะสวัสดีครับ
เจ้าพี่น้องสวัสดีครับไปทางไหนไปดิ
พาอาจารย์ไปกินข้าว
บ่
พานางดนตรีไปกินข้าวกัน
โอ้ไปกินข้าวซะอีก
เออผมซื้อหัวหมูมาว่าสิไปเฮ็ดหัวหมูกินอยู่เพื่อนแม่ปี
โอ้ครับครับครับ
ครับ จัง เนี่ยฝนตกนั่นแหละนี่
บ่มื้อนี้ไปไหนมื้อนี้อัน
เพื่อน มันนี้ไปแจกของมา
น้ำมันมันจะรีบบ่
ครับพอแต่แล้ว
ลุงตู่ก็ไปมาบางคำนี่ไหมกับผู้ใหญ่บ้านกับแม่สุภาพไปมองเก้าอะไรไปมองจะลอยไปอะไร
ไปแจกใส่ อ๋อไปกับไผเนี่ย
แม่สุภาพครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ป้าหน่อย
อ๋อครับครับครับ
โอ้น้ำท่วมแห้งดีฝนตกแห้งครับขนาดบางคำนี่
น้ำท่วมกับบ่ท่วมแห้งดอกพัดบ่ปลำมาเลยอยู่นี่
อืม
น้ำท่วมโดม
<laughs>
ไปน้องคุยที่เขาน้องกันไป
ครับป้าครับเอาเลยจัดการครับเชิญแซ่บครับ
ไปกินข้าวน้ำกัน
อาจารย์นักดนตรีก็เหลือสองคนคือเก่าครับแล้วครับอาจารย์ลอยส่วนนั้นทีมงานอยู่ห้องห้องพักกับสิมีไฟเปิดอยู่สามห้องครับพี่น้องแต่ว่าผมรู้จักว่าผู้ใดอยู่นะไปแล้วอาจารย์เปียกอาจารย์เบิร์ดไปหากินข้าวนอกบ้านแล้วครับอาจารย์เปียก
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อนี้อันโค้งหลังคาเพลงงานบ่มื่อนี้
มามาครับ
มาอยู่เป็นบ่ครับ
มาครับ
โอ้มาตามงานมันครับ
มันมาตั้งแต่เช้าพุ่นนะครับ
โอ้แต่งตัวรอใช่ไหมทางไหนปัน
คือออกไปกับไอ้การไว้ครับ
สองคนนี่สองคนนี่ครับคนอ้วนคนจอยนี่ <laughs> ปากแดงหน้าขาวตลอดนะครับพี่น้องปากไม่แดงมันมีแรงเดือดตอนนี้อาจารย์เปียกกับอาจารย์เบิร์ดนี่สุดยอดครับพี่น้อง <laughs> โอ้หลังจากที่มาจากบ้านพ่อยาลี่กะลงไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่สุภาพมื้อนี้ป้าอำนาจซื้อหมูมาเลี้ยงทีมงานจักเฮ็ดหยังมื้อนี้ครับอยู่บ้านป้าอำนาจนี่ก็เลยกินข้าวแล้วก็เลยมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนนอนครับพี่น้องครับเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปไปเมื่อเช้านั่นก็ลุงตู่กลับไปก็นอนครับไปฟื้นอีกเทื่อนึงตอนบ่ายแม่สุภาพโทรมาตามว่าให้ไปบริจาคของก็เลยพากันลูกอาบน้ำก็เลยออกไปหาเพื่อนครับเสร็จแล้วก็มากินข้าวกินน้ำก็เลยมานี่แหละครับพี่น้องครับบ่ค่อยได้มีคลิปให้เบิ่งครับจักสิถ่ายหยังนะครับพี่น้องเนาะเอาตามลุงตู่มาครับมาเบิ่งความเคลื่อนไหวของทีมงานเฮ็ดหลังคาโดมจักหน่อยครับพี่น้องครับว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วครับตามมาตามมาครับมีหยังเปลี่ยนแปลงหลายบ่ครับนี่ ฝนก็ตกแน่ครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่เห็นลุงตู่ก็บ่เห็นเพิ่นดอกมื้อนี้ถามแต่อาจารย์นักดนตรีว่าเพิ่นมาอยู่ครับ มาเฮ็ดมื้อนี้หมดมื้อฝนก็หากะตกบางค่ำนี่เพิ่นว่าครับ โอ้ ยังบ่ทันได้อันนั้นตัวนี่ครับ เฮ็ดโครงหลังคาก็ประมาณอีกสองมื้อ สองมื้อก็สิแล้วอยู่ดอกโครงหลังคาสองมื้อมื้อนี้ วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้สิทันบ่สูสีเด้นี่ครับยังบ่ทันอยู่ดอก มุงหลังคานี่ครับ งานที่เดือนสิบสองนี่ เบิ่งสถานการณ์แล้วนี่ อืม เก็บปัดก่อนแล้วแม่ครับ ห้องนี้ก็สิมี ห้องปุ๊กลุกเปิดไฟไว้ห้องปุ๊กลุกห้องหนึ่งห้องครูปอ แล้วก็ห้องแม่แม่ติ๋มครับ สามห้องครับอยู่โดมครับ อ่าอยู่อยู่ห้องพักนี่สามสามห้องครับพี่น้อง ส่วนอยู่ข้างล่างก็สิมีสามคนคือกันก็มีอาจารย์ร้อยอาจารย์เบิร์ดอาจารย์เปียกครับ อาจารย์ร้อยสิพักอยู่โรงครัวครับเพิ่นสิกางเต็นท์ไว้โรงครัวอาจารย์ร้อยนี่ อาจารย์เบิร์ดอาจารย์เปียกสินอนอยู่รถบัส เพิ่นว่าขึ้นยากลงยากครับ เข้าในห้องนี่มัน นอนอึดอัดเพิ่นว่าครับมันแคบนอนหลายคนเพิ่นว่าอยู่ข้างล่างมันดี เป็นล็อกเป็นล็อกแบบ เฮ็ดหยังก็สบายเฮ็ดง่าย ถ้าอยู่ห้องมาคร้านย่างขึ้นย่างลงเพิ่นว่าครับพี่น้อง ความจริงห้องมันก็เหลือหลายห้องอยู่ดอกครับ อืม เอาตามมาครับ ตามงานโดนวันนี้วันที่สิบสองครับพี่น้อง สิบสองกะสิบสองมื้อแล้วมาเฮ็ดโครงนี่ครับ อืม โต๊ะเก้าอี้ก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมาแล้วครับครับ รอวันที่สิบสองค่อยจังว่ากันครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเจอกันใหม่ โอ้ยเมื่อไหร่เนาะโควิดสิเซาสิได้ออกการออกงาน ตายได้บัดนี้ครับ เป็นอันนี้อีกหลายเดือนต่อไปก็โอ้ย เซ็ตโคโลแล้วบัดนี้ บ่มีเงินส่งรถคนเรือได้บัดนี้ หาลงรายได้ได้ตายได้บัดครับพี่น้อง พี่น้องว่าถ้าอยากให้น้ำออกตัวนี้ยกเต็นท์ออกนะครับ <laughs> ยกเต็นท์ออกนี่ ตกใส่เต็นท์มันก็ไหลครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันมันมุงหลังคาแล้วครับ ใส่ห้างลิ้นแล้วคือสิบ่เข้ามาในทางในหรือมั้งครับเนาะ ฮะ นี่ยังไงครับ ถนนดินนี่ก็ ฝนตกมาใส่ก็เกือบสิหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ให้มันแห้งจะมาเก็บตกนี่ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนี่ก็สิ ลุงตู่ก็สิเดินทางไประยองได้นะครับนี่ ต้องเอาน้ำปลาครับ น้ำปลาตาคนแบกกุ้งไปส่งที่ระยองครับ เขาจ้างรถลุงตู่ไปนะมา ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรทำอยู่กับบ้านนะเอารับ เดี๋ยวจะไปส่งที่ระยอง นี่ ให้หน้ามันซัดเบาบางลงมันนี่ก็ไม่กวาดกวาดเป็นยังไงแปลนคือเก่าครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปครับ แม่จะดอกกันคนคอมเมนต์มาเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าคนเฮ็ดแต่มันมีผู้เดียว แต่ละมื้อว่าแม่สิสิมีเวลาเฮ็ดตลอดนะครับช่วงไหนมีเวลาจะมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง ถ้าค่อยเป็นค่อยไปคันแม่นเฮ็ดซอยกันอีหลีสิมันบ่ยากแล้ว อันนี้แบบพื้นที่บ่กว้างไหม คนเฮ็ดเฮ็ดกว้างงานแบบนี้คนสองคนนี่ เมื่อใดมันว่างก็เฮ็ดแล้วเนาะครับพี่น้องเมื่อใดมันบ่ว่างก็บ่ได้เฮ็ดนะ บางคนก็อยากให้มันสะอาดสะอาดก็แม่นนะครับอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้ได้อพี่น้องเด้อติส้มมาขอบคุณขอบคุณหลายครับ มันมีหยังหลายดอกพี่น้อง ต้องซีเรียสนะครับ ห้ามอย่างไลฟ์สดหรือบันทึก ขณะรายการ on air หรือปฏิบัติงานหน้าเวที รักอาชีพรักเราอย่านำเหล้าเข้าหลังเวที No แอลกอฮอล์ทุกชนิด <laughs> save ทีมนักแสดงจากโจยมนินทร์โอ้ยอลังการงานสร้างครับพี่น้อง รถพญาแหลมนี่ครับ อีกจะน้อยกันนะอาจารย์นักดนตรีเขามาซ้อมที่เก่าครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปดก็เริ่มเขามาซ้อมที่เก่าแล้วครับ ส่วนข้อมูลนั้นดารับเชิญก็ยังไม่รู้จักอยู่ว่าผู้ใดสิมาแน่ครับ แต่ที่แน่ๆรู้จักอยู่สี่ห้าคนนี่ครับ แต่เห็น เอฟ ซี มันบอกว่าสิมาหลายคนอยู่แต่ลุงตู่ก็ยังบ่รู้จักว่า ผู้ใดสิมาผู้ใดรู้จักก็บอกนะพี่น้องเด้อวันที่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่ก็ อย่าลืมครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ทีมงานสาวน้อยครับ ซื้อบัตรจองตั๋วครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าเด้อพี่น้องเด้อ บริหารงานโดยหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ครับพี่น้องครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสองคืนนะพี่น้องให้สองคืนครับ ส่วนวันที่สิบหกนี่ งวดนี่ลุงตู่มั่นใจนะพี่น้อง กับผู้ใด มี ปัจจัยมีเงินหลายก็ซื้อเด้อสี่สามสามสี่มั่นใจแห้งๆครับพี่น้องงวดนี้ครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันตรงกันนะสี่สามสามสี่นี่ รู้สึกว่าย่านออกตัวนี้อยู่ครับพี่น้อง ลุงตู่ก็สิลองซื้ออยู่ครับมันบ่อั้นนะ สี่สามสามสี่ คำว่าหวยสามตัวกับสี่ห้าศูนย์นะครับเด้อสี่ห้าศูนย์ สี่สามสามสี่ย่านออกล่างครับ สี่ห้าศูนย์ออกบนแน่นอนครับพี่น้อง จัดไปครับ วันที่สิบหกมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ มันหมานสุขุสุขคนครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้ามื้ออื่นเช้าครับ จังสิมารายงานความเคลื่อนไหวของทีมงาน สาวน้อยเพชรแพงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อ มื้ออื่นคันฝนบ่ตกกะเดี๋ยวลุงตู่สิมาประจำการ สีมาเก็บกวาดพื้นที่นี่แหละครับมื้ออื่นนะครับมาเบิ่งที่ บนถนนนะครับคันฝนบ่ตกนะครับพี่น้อง สิบหกสิบเจ็ดโอ้ สิบเจ็ดไปเดินทางเนี่ยนี่ครับ สิมีเวลาเมื่อไหร่ สิบเจ็ดต้องเดินทาง ไประยอง สิบแปดสิบเก้า สิบเก้า เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับมันมาสุขุสุขคนนะครับเด้อไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ โอ้ย ลืมเบิ่งไฟให้บอสนะว่ามันเป็นไฟอัตโนมัติอยู่ครับแต่ค่ำมามันเปิดเองมันเริ่มมีคนไปเปิดนะครับนี่ หรือว่าจังไหนนะครับ